ครับวันนี้ก็มาถึงหน้างานนะครับผม เป็นงาน วางท่อประปานะครับอ่ะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ก็ ออกงานครับ ออกงาน นี่ กับรถขุด สามตันนะครับผม วันนี้ใช้ใช้บุกี้เล็กนะฮะบุกี้เล็กนะครับ ก็หน้างานก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ขุดวางท่อนะครับ เจอเลยมั้ยตะไค
ฮะ
เจอเลยจ้ะ
ตัวเลยจอมาเลย
อ๋อ อ๋อ
อ่ะจอตอนเราจอที่ไหน
ฝากคนถ่ายไว้
กดแล้วถ่ายแล้วใช่ไหม
ปิดอย่างปิดวาล์วอย่างพี่
คือแถบนู้นก็ทำยินเลือกไทยน้ำเย็นแบบที่ตรงนู้นมันไงมันเอื้อม
แล้วอย่างนี้
ปิดเลย
มีตู้ไง
อู้รถไถครับ อย่างใหญ่เลยครับผม ก็ มาถึงหน้างานแล้วครับผมก็จะทำการ ขุดนะครับ ขุดเดินระบบท่อนะครับ น่าจะขยายถนนใหม่นะครับผมน่าจะขยายถนนนะครับ อันนี้เขาจะทำอะไรพี่
ฮะ
นี่จะทำอะไร
ก็จะจะรื้อต่อเพราะมันมันก็ต้องทำแบบโน้นนะฮะทำเป็นต่อกับเข้านั่นแหละพี่ต้องขยับท่อออกไปแล้วก็เพราะมันต้องบดอัด
อ๋อ อ๋อ อ่า
ลูกลังกับหินคลุกให้เข้ามาบนแนวนี้แหละพี่
อ๋อ
ไปนู่นนะข้างนู้นข้างนู้นด้วย
เมื่อเดินระบบนี้เลยต้องทำต้องทำ
ก็ก็น่าจะต้องเอาออกไปนู่นเนี่ยฮะให้พ้นไปนู่นเนี่ย
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเขาค่อยเวลานั้นเนี่ยเขาคงเสร็จแล้วเขาคงเอากลับเข้ามาไว้ใช้นี่แต่เราหน้าที่เราเราเราต้องเอาออกมาจากพื้นที่เราก่อนเนี่ยเพราะเดี๋ยวรถมันกัดเข้ามายันนู่นนะพี่
อ๋อ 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 อืมไอ้พวกนี้ออกด้วยเหรอ
ไม่ไม่
เอาแต่ดินออก
แค่ดินเดี๋ยวดินไม่เกี่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแมคโครคันอีกคัน
อ๋อเออเราก็
ที่ที่เอาแค่ท่อ
เราก็เอา
ท่อฟากนี้กับฟากนู้นนะท่อ
เอาออก
ครับ
เอา
เราจะขยับท่อ
อืม งานแรกครับงานแรก งานแรก แหกมันนะครับ ก็เป็นงานขยายถนนนะครับขยายถนนของ ของโครงการ นะผู้รับเหมานะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นการ เอาท่อเอาท่อเดิมนะครับท่อเดิมออกนะครับ เราก็จะ ใช้รถขุด ขุดเปิดหน้าดินก่อนที่จะเอาท่อออกนะครับ แล้วก็ปรับ แต่งให้สวยงามนะครับ อืม อ่ะพร้อมแล้วครับผมเริ่มทำงานแล้วนะครับ แปดโมงเช้านะครับล้อหมุน
ไปค่ะ